สวัสดีครับ กลับมานะครับ ในส่วนของการติวไวยากรณ์นะครับ ในคลิปนี้ครับจะพูดถึงเรื่องนะครับโครงสร้างประโยคในภาษาอังกฤษนะครับ หรือ sentence structures นั่นเองนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับว่าโครงสร้างประโยคในภาษาอังกฤษเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ โครงสร้างที่หนึ่งครับ ดูตัวอย่างนะครับ The witch laughed. The witch laughed. แม่มดเนี่ยนะครับหัวเราะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างอันนี้นะครับ แม่มดเนี่ยจะเป็น subject นะครับ เป็นประธานนะครับ แล้วก็นะครับหัวเราะเนี่ยจะเป็น verb ของประโยคนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่หนึ่งครับ subject verb ครับ ประโยคต่อมาครับ The bird blamed his son นะครับ The bird blamed his son ก็คือเจ้านกตัวนี้นะครับ โทษลูกของตนเองนะครับ ก็คือว่านะครับ the bird เนี่ยจะเป็นประธานหรือว่า subject ของประโยคนะครับ คราวนี้เนี่ยพอว่าพอบอกว่าโทษเนี่ยนะครับ blame เนี่ยจะเป็น verb นะครับ his son จึงเป็นกรรมนะครับ ก็จะเป็นประธานกริยากรรมนะครับ subject verb object นะครับ ประโยคที่สามครับ The giant was angry. The giant was angry นะครับ ยักษ์ตนนี้นะครับ โกรธนะครับ โกรธนะฮะ ยักษ์นะฮะ ก็เลยเป็น subject นะครับ เป็นประธานของประโยคครับ คราวนี้ was เนี่ยจะเป็นนะครับ เป็น verb นะครับ บอกอสภาพนะครับ เป็น verb to be นะครับ ซึ่งจะตามด้วย angry นะครับ angry เนี่ย part of speech ของมันเนี่ยจะเป็นนะครับ adjective นะครับ แต่ในโครงสร้างนะครับของประโยคเนี่ยเราจะเรียกสิ่งที่นะครับตามหลัง verb to be นะครับ แล้วก็อธิบายนะครับ ลักษณะของ subject ว่า complement นะครับ complement นะครับ เพราะฉะนั้น angry เนี่ยจะไม่ได้เป็น verb นะครับ แต่จะเป็น complement นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างที่ สาม ก็คือ subject verb complement นั่นเองครับผม โครงสร้างที่ สี่ ครับ She was in the castle. She was in the castle นะครับ ก็คือเธอเนี่ยนะครับอยู่ในปราสาทนะครับ she เป็น subject นะครับ เป็น pronoun นะครับ เป็น subject ได้นะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ was นะครับ เป็น verb to be นะครับ บอกสภาพนะครับ ว่านะครับอยู่ที่ไหนนะครับ คราวนี้เนี่ย in the castle เนี่ย มันจะเรียกว่า adverbial นะครับ จะเรียกว่า adverbial เพราะว่านะครับ มันคือ complement ที่อยู่ในรูปของ prepositional phrase ก็คือ preposition ตามด้วยคำนามนั่นเองนะครับ เราจะไม่เรียกนะครับ prepositional phrase นะครับว่า complement นะครับ จะเรียกว่า adverbial นะครับ อันนี้จะต้องจำนะครับ subject verb adverbial นะครับ ต่อมานะครับในโครงสร้างที่ ห้า นะครับ The winter made them cold. The winter made them cold ก็คือนะครับฤดูหนาวนะฮะทำให้พวกเขาหนาวนั่นเองนะครับ ก็คือนะครับ winter เนี่ยจะเป็นประธานของประโยคนะครับ verb ก็คือ made ทำให้นะฮะ them ก็คือกรรมนะครับ แต่กรรมเท่านั้นยังไม่พอนะครับ มี complement มาต่อด้วยครับว่ากรรมเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเป็น subject verb object complement complement ตัวท้ายสุดมาบอกว่ากรรมเป็นอย่างไรนะครับ ต่อมาครับโครงสร้างที่ หก ครับ The princess knocked the dragon down นะครับ ก็คือนะครับเจ้าหญิงนะครับ knock down ก็คือทำให้ล้มลงไปกองกับพื้นเลยนะฮะล้มไปกองที่พื้นนะฮะทำให้เจ้ามังกรเนี่ยนะครับ ล้มลงไปนะครับอยู่ที่พื้นนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย princess เนี่ยก็จะเป็น subject นะครับ knocks ตรงนี้นะฮะเป็น verb ครับ ส่วน knock ใครก็คือมังกรนะครับ ก็เป็น object แต่คราวนี้เนี่ย down ข้างหลังเนี่ยมันเป็น preposition ให้มองว่ามันเป็น prepositional phrase นะครับ ก็เลยจะเป็น adverbial เพราะว่า adverbial ตรงเนี้ยมานะครับขยายกรรมนั่นเองนะครับ subject verb object adverbial adverbial ที่ตามหลังมานะครับทำหน้าที่คล้ายๆกับ complement นะฮะแต่ว่าเป็น prep phrase ก็จะเรียกว่า adverbial เพราะว่ามันขยายลักษณะหรือนะครับคุณลักษณะบางประการนะครับของกรรมในประโยคนั่นเองครับผม สุดท้ายนะครับ โครงสร้างที่ เจ็ด ครับ Thomas gave him a sword นะครับ ก็คือคุณโทมัสเนี่ยได้มอบนะฮะดาบนะฮะ ก็คือให้เขานะฮะให้อะไรให้ดาบนั่นเองนะฮะ ก็คุณโทมัสเนี่ยก็จะเป็นนะครับประธานของประโยคเป็น subject นะครับ gave ก็คือให้นะครับเป็น verb นะครับ เขานะครับเป็น object เป็นกรรมนะครับ แล้วก็ให้อะไรล่ะนะครับ ให้ดาบยังไงล่ะ ดาบอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นกรรมอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือว่ามีการนำอะไรบางอย่างไปให้ใครบางคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น subject verb object object นะครับ ไม่ใช่ว่านะครับ object ของ สอง ตัวนี้นะครับ จะเป็นนะครับกรรมของ verb นะครับ แต่คราวนี้นะครับให้ท่องอย่างนี้นะครับว่า กรรมนะครับตัวแรกนะครับเขาจะเรียกว่ากรรมตรงนะครับ กรรมตรงเนี่ยก็คือโดนกระทำโดยตรงในประโยคนี้จะเป็นดาบนะครับหรือ a sword นะครับ ส่วนนะครับกรรมตัวที่ สอง จะเป็นกรรมรองนะครับ ก็คือได้รับอะไรมานะฮะก็คืออมีการเอากรรมตัวแรกมาให้กรรมตัวที่สองนะฮะในประโยคนี้กรรมตัวที่ สอง ก็คือ him ก็คือเขานะฮะก็คือโทมัสเนี่ยเอาดาบก็คือกรรมตรงนะครับไปให้ him ก็คือเป็นกรรมรองนั่นเองก็เลยมีกรรมสองตัวนะครับ มาดูแบบฝึกหัดกันนะครับ Let's practice นะครับ มี ห้า ข้อนะครับ ลองมาดูกันสิครับว่าประโยคทั้ง ห้า ประโยคนี้มี sentence structures แบบใดในภาษาอังกฤษนะครับ อ่าหนึ่ง The village was cursed นะครับ อันที่สองนะครับ he fought สามครับ The serpent is on the mountain สี่ครับ The king gave David gold นะครับ แล้วก็ข้อ ห้า ครับ The window will the widow นะครับ โทษทีครับ the widow will make food นะครับ เดี๋ยวลองไปทำนะครับ แล้วมาดูเฉลยครับผม นี่คือเฉลยนะครับ มาดูกันนะครับ ในนะครับประโยคที่หนึ่งนะครับ โครงสร้างก็คือ subject นะครับ verb แล้วก็ complement นะครับ ก็คือนะครับหมู่บ้านนี้นะครับอ่าทำไมฮะถูกสาปนั่นเองครับว่า curse เนี่ยนะครับ ถูกสาปนะครับเอ่อจริงๆเนี่ยอันนี้จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับนะครับเอ่อ passive voice นะครับ แต่ว่าเราจะมองว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเอ่อส่วนเติมเต็มนะครับเอ่อของนะครับประโยคนั่นเองนะครับ มาบอกลักษณะนะครับของประธานว่าเป็นอย่างไรก็คือนะฮะถูกสาปนั่นเองนะครับ ข้อที่สองครับอ่าง่ายๆนะครับ he fought ก็ก็คือ he fights นั่นเองนะครับ เขาต่อสู้นะฮะก็คือ subject verb นะฮะไม่ยากนะฮะต่อมานะครับ ข้อที่สามครับอ่านะครับ งูใหญ่เนี่ยนะครับอยู่บนภูเขานะครับ งูใหญ่อยู่บนภูเขา อันนี้ต้องเป็น subject verb adverbial นะครับ ไม่ใช่ subject verb complement เพราะอะไร เพราะว่า on the mountain เนี่ยเป็น prepositional phrase ไม่ได้นะครับ เป็นนะครับ adjective ก็ก็จะไม่นับว่านะครับ มันเป็นนะฮะ complement มันคือ adverbial นะครับ หน้าที่จะคล้ายๆกันนะครับ ต่อมาในข้อที่สี่นะครับ The king gave David gold พระราชานะครับให้ทองนะครับแก่เดวิดนะครับ ก็จะมีนะครับกรรมตรงคือทองนะครับ แล้วก็กรรมอ่ากรรมตรงนะครับคือทอง ส่วนกรรมรองคือนะครับอ่าเดวิดนะครับ ก็จะเป็น subject verb object object นะครับมีกรรมสองตัวนั่นเองนะครับ สุดท้ายครับข้อห้าครับอ่าหญิงม่ายนี้นะครับ จะทำอาหารนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ will make เนี่ยก็นะครับเป็น verb นะฮะมาด้วยกันนะครับ เป็นการบอกอนาคตเนาะนะฮะซึ่งนะครับหญิงม่ายคนนี้เนี่ยจะทำอาหารนะครับ อาหารก็เป็นกรรมของประโยค ประโยคนี้จึงเป็น subject verb object นั่นเองครับ จบแล้วครับสำหรับ sentence structures นะครับ แล้วมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ